ขี้เกียจมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย One, two, three, go! โอ้โคตรยาก อ้าวไปไหนไปไหน อ่ะ นี่ทุกคน กลับมาเหนื่อย ผมกลับมาโรงเรียนแล้ว โอ้ มีอิงบินดี้ด้วย ก็สำหรับกันแล้วก็ นี่ก็เป็นผมนะครับเป็นเกมเมอร์คนเดิม วันนี้ก็จะมาเล่นเกม stickman อะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ครบจบเพลงเลย ผมขี้เกียจมารอละ อุ้ย โอ้ บอยเฟนทำหน้าเหมือนแบบนายนี่มันแปลกเกินไปแล้วนะ มันหน้าตามบอกงั้นอ่ะ อ่ะ นี่ น่าเฉย ต่อจากตอนเดิม แหละ เอาไงโอ้โหเอาเลยแกนี่มาเล่นไปเถอะกันต่อโอ้ยโอ้จริง
One, two, three,
โอ้ ไม่ผมไม่ได้เล่นนานเลย เนี่ยเพลงชอบเลย โอ้มันเร็วเกินไปครับเนี่ยเฮ้ยมันเร็วอะเร็วจัด ผมไม่เล่นไฟแนนซ์ผมเกี่ยวตั้งนานอ้าวไม่เห็นตีไม้เลย ไอ้ ผมไม่เห็นมันตีไม้เลย โอ้ย มันเอาจริง ถ้าเองไม่ร้องเพลงเองก็ไม่ต้องออกใหม่ก็ได้วะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เออ มีเอ็งบินดี้แล้วก็มีฟูเบลดี้ด้วย มีไฟในเฟรดดี้2แล้วก็มี มาน้อยโพนี่แล้วก็อะไรเนี่ย น่าจะเป็นอะไรสักอย่างอ้าว แต่ผมไม่เห็นภาพเลย เป็นคนเดียวเลยผม ก็ดีละ ผมอาจจะจับโน้ตไม่เป็นไม่เคยเล่นตั้งนานละ โอ้มันก็ยากอะ จบว่าไง